ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่ในตอนที่ 38 กันแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เป็นตอนล่าสุดของวันนี้นะครับผมที่ทางเพจผู้แปลเพิ่งอัพมานะครับผมก็ทำการอัดคลิปให้เลยนะครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม ได้เวลาเปิดเผยไพ่ตายของข้าแล้ว ข้าไม่จำเป็นต้องเสแสร้งอีกต่อไปแล้ว เหตุที่ข้าจะเข้าไปได้เพราะมีภูมิหลังยังไงล่ะ อันหลานซิว ของปลอม มันต้องเป็นของปลอมแน่ๆ คนเหี้ยมโหด กล้าทำร้ายคนในที่แห่งนี้ เย่ชวน เจ้าทำร้ายผู้คน ข้าเชื่อว่านั่นคือของอันหลานซิวของจริง แต่ในฐานะที่ข้าเป็นผู้อาวุโสของสถาบันฉางมู แม้ว่าเธอจะอยู่ที่นี่ก็ตาม ข้าก็ไม่อนุญาตให้เจ้าเข้าสถาบันฉางมู ทุกคนจับตัวเย่ชวนมาให้ข้า ข้าจะฆ่ามันตรงนี้นี่แหละ พี่ชาย ไม่ต้องห่วง พี่ชายของเจ้าจะต้องไม่เป็นอะไรแน่ สถาบันฉางมูมีแต่คนโง่หรือไง เขาจะไม่รับแม้แต่อัจฉริยะอย่างเย่ชวนงั้นเหรอ เด็กคนนี้คืออัจฉริยะของจริง อยู่เพียงแค่ขั้นอาณาจักรฉี แต่กลับเอาชนะอาณาจักรวอลเลนได้ถึงสองคน แม้ว่าเจ้าจะเป็นอัจฉริยะ แต่ข้าก็เก็บเจ้าไว้ไม่ได้ น้ำหนักถึงขนาดนี้ เขาจะต้องเหนือกว่าขั้นวอลเลนแน่นอน ถ้าไม่ใช่เพราะร่างกายของข้าแข็งแกร่ง ร่างกายของข้า คงได้แตกสลายเป็นแน่ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องมหายุทธเซียนหนึ่งกระบี่นะครับผมในตอนที่ 38 นะครับผม ก็ตอนนี้คงจะค้างกันน่าดูนะครับผมก็รอต่อไปนะครับผมพรุ่งนี้ทางเพจผู้แปลอาจจะอัพอีกก็ได้นะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม